ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เกือบจะบ่ายสองแล้ว เดี๋ยวมาชมผลงานกันครับ ก็พอได้ครับ สักสองสามโล แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ